เคล็ดลับจิตวิทยาในการตั้งราคาให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูกที่สุด เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมราคาสินค้ามักลงท้ายด้วยเลข เก้า เช่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันดูสวย แต่เพราะมีเทคนิคที่เรียกว่า Charming Price หรือการตั้งราคาที่ดูถูกกว่าจริง แล้วมันมีผลทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากๆค่ะ โดยปกติแล้วสมองมนุษย์เนี่ยเราอ่านราคาจากซ้ายไปขวา เช่น สองร้อยเก้าสิบเก้า จะถูกกว่า สามร้อย เรากลับจะรู้สึกว่ามันคือร้อยกว่าบาททันที ทำให้สินค้าดูคุ้มค่าขึ้นในสายตาของลูกค้า แม้จะต่างกันเพียงแค่ หนึ่ง บาทก็ตาม ซึ่งการใช้ราคาแบบนี้สามารถเพิ่มยอดขายได้สูงถึง สอง เท่า เพราะสมองเราแปลความหมายว่าราคาถูกลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันได้วิเคราะห์เชิงลึกดังนั้นค่ะ การใช้เลขเก้าในการตั้งราคา ไม่ใช่แค่เทคนิคเล็กน้อย แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่จะช่วยให้สินค้าของคุณขายง่ายขึ้น